โอเคครับผมนะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยครับผมนะก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็กลับมาอยู่ในเกมนะครับทุกคนนะที่มีชื่อว่า Plants Vs Zombies ภาค 2 กันนั่นเองนะครับนะนะซึ่งก็ในเกมนี้กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งก็ในตอนนี้คือผมไม่รู้นะว่ามันจะมีเสียงเข้าหรือเปล่านะครับเพราะว่าในตอนนี้นะครับคือฝนมันเหนือตกนะนะคือแบบเสียงแบบว่าตุ้งแตงตุ้งแตงอะไรเต็มบ้านผมเลยนะครับนะซึ่งก็โอเคนะครับซึ่งก็อันนี้นะครับในด่านที่9เนาะซึ่งมันเป็นตัวLightning Wind Wind นะครับผมนะ Wind หรือเปล่าไม่รู้นะฮะนะนะซึ่งก็อันนี้นะครับเราก็ไปเล่นกันเลยนะซึ่งก็ใครที่ไม่ได้ไปดูใน part ที่แล้วก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับนะนะซึ่งก็ไปกันเลยฮะนะปา โอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็นี้นะครับในวันที่9นะฮะซึ่งก็เอาจากที่อะไรเอาตัวรอดจากซอมบี้ครับผมซึ่งก็เป็นอะไรง่ายๆนะฮะซึ่งก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับซึ่งก็ซอมบี้เดิมๆนะครับนะ เชี่ยน่าเบื่อจังวะ เอาเฮ้ยทุกคนแป๊บนะเอาเฮีย เอาเฮ้ย ทุกคนแม่งเลือกตัวละครให้ผมฮะโอ้โหเนี่ยดูเห็นป่ะ ทุกคนเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เลือกตัวละครอะไรกันเลยนะครับนะนะแล้วก็ เอาเป็นงั้นไปได้
A few moments later.
โอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับผมก็สามารถใช้ตัวใหม่กันได้แล้วนะครับซึ่งก็มันเป็นในตัวนี้นะครับเห็นว่ามันเป็นตัวไฟ Lightning Wind เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันพ่นไฟเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายเลยนะไอ้เหี้ยเอาแป๊บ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 เอา แป๊บแป๊บแป๊บไอ้เหี้ยมือโอ้ยสัตว์ใจเย็นเหี้ยสัตว์ตันเลยฮะมันอะไรกันล่ะครับนั่นนะซึ่งก็โอเคนะผมซึ่งก็ ผมสามารถเปลี่ยนเนี่ยมันได้ไหม เอากดไปยิง เฮ้ยทุกคนมันคือมันเนี่ยเป็นพืชระยะไกลกันได้ด้วยนะซึ่งก็เฮ้ยเพิ่งรู้นะครับเนี่ยแป๊บนะ เอา แป๊บไปเยี่ยมันตายเถอะไอ้สัตว์โอ้ทุกคนมันช้าจังอ่ะ โอ้ยเหี้ยโอเคเปลี่ยนนะครับผมเอาเวิร์มเอาเป็นมันตัวเติมนะ อะไรกันนะครับเนี่ย อ้าวเฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยยังงงว่ะโอเคแป๊บนะ ผมขอตั้งหลักกันก่อนนะครับ เอา ยิงไปเอ้ยเหี้ย อ้าวไอ้สัตว์มันคือ ตอนนี้มันเป็น Final Wave กันแล้วนะครับดูนี่ไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย แป๊บแป๊บแป๊บไปเหี้ยทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นวะอ้าว อ้าวเหี้ยแล้วกูไปวางมันตรงนั้นกันมันคือกันเนี่ยมันทำไมอ่ะโอเคเอายิงกันไปนะเอา ไอ้เหี้ย เฮ้ยทุกคนมัน เอา นั่นไงเอา ไอ้เหี้ยเอาแล้วกูไปวางโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยทุกคนเฮ้ยดูไอ้เหี้ยมันทุกคนมันคือมันเออมันคือเป็นแบบมันสายฟ้าคือแบบว่าชิ่งได้เนาะดูเหี้ยดูเห็นป่ะทุกคนมันคือแบบมันชิ่งอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยเท่ว่ะโอเคผมซึ่งก็แม่งจะตายห่ากันอยู่แล้วว่ะเอ้าโอ้ทุกคนไอ้เหี้ยมันคือเป็นเอาสัตว์ แบตแม่งก็จะหมดนะครับเอาโอเคเอา โอ้ทุกคนไอตัวสายฟ้านะครับคือมันก็มีข้อดีนะครับนะแต่ว่าข้อเสียของมันเลยคือมันแบบ damage อะมันเบามากเว้ยแบบเบาแบบโอ้โหเหี้ยเศร้าว่ะชีวิตนะโอเคนะผมดู โอ้ชีวิตไอ้เหี้ยแค่ กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยเชี่ยตายห่าโอ้ my god โอเคโอเคโอ้ยเชี่ย บุยเว้ยโล่งเว้ยโล่งเลยฮะหายใจแบบโล่งเลยนะฮะอันนี้ มัน โอเคนะครับ มันมากันอีกแล้วนะครับโอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับมันก็เป็น Final Wave กันแล้วนะ เอาไปแล้วผมนะโอเคโอเคโอเคนะครับผมซึ่งตอนนี้ Final Wave นะครับ ทำยังไงกันดีวัยรุ่นนะครับซึ่งโอ้โหทุกคนดู เนี่ยเห็นว่ามันคือมันแช่แข็งเลยนะครับมันเนี่ยเป็นฝีมือมาจากมันคือไอตัวนี้เลยนะครับตัวแตงโมนะแตงโมพี่เต้นะครับผมซึ่งก็ เฮ้ยทุกคนมันจะรอดแล้วนี่หว่าโอเคแป๊บนะ เอาไปเอาตัวสายฟ้าไปเนาะโอเคเอาไปเฮ้ยชนะแล้วเนี่ย ใช่ป่ะใช่แล้วเอาแดกไปโอเคนะผมซึ่งก็เฮ้ย ทุกคนดูดิ มันชนะแล้วอ้าวนั่นไง อ้าวโอ้โหที่ตายเถอะสัตว์อ้าว ตายยัง โอ้โหเฮีย ไอตัวเฮียนี่นะครับ damage แม่งแบบขี้หมาโอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในด่านอันนี้นะครับมันให้เราเลือกตัวละครนะครับนะโอ้โหโอเคนะครับสบายใจขึ้นมาหน่อยนะครับเนี่ยนะซึ่งก็ เราก็ได้ตัวใหม่มานะครับผมซึ่งมันเป็นตัว ไฟฟ้าเนาะแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยเอ้าโอเคนะผมซึ่งก็นี่นะครับผมนะซึ่งก็ ผมจะไม่เอานะครับนะนะตัวใหม่แม่งแบบไอ้เหี้ยกระโปกจริงนะซึ่งก็โอเคนะครับซึ่งก็เลือกตัวเดิมๆนะครับผมนะที่เรานั้นถนัดกันจริงๆนะฮะนะซึ่งก็เอาตัวอะไรดีวะ ขอเลือกกันก่อนนะ เฮ้ย ทุกคนตัวเหี้ยอะไรเอานะครับนะซึ่งก็เฮ้ย มึงไปขโมยไก่มันที่ไหนกันมาเนี่ยเอาโอเคเอาโอเคนะครับแป๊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 บนะซึ่งเอาตัวต่อยกันไปนะครับผมนะเฮ้ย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 
ขอเลือกตัวละครกันใหม่ก่อนนะครับ แป๊บนึง
โอเคมานะครับทุกคนในตอนนี้นะครับไอตัวเฮี้ยนี่นะครับมันก็มากันแล้วนะซึ่งก็ ผมจะใช้ไอตัวน้ำแข็งนี้นะครับก่อนนะเพื่อมันให้มัน ไอเหี้ยคุณรู้อนาคตเลยอ่ะ โอ้ my โอ้ทุกคน เอาลองดูแล้วกันเอามันเป็นไงอ่ะ ทุกคนแป๊บนะ อันนี้นะครับเป็นตัว Lightning Lead นะซึ่งมันอะไรเนี่ย Zap Survival และผมมาเจอคำนี้นะครับ Chicken แป๊บนะมันหมายความว่ายังไง เดี๋ยวลองเลยฮะ โอเคนะครับทุกคนนะซึ่งในตอนนี้นะครับมากันแบบนี้กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งก็โจทย์ของเรานะครับมาแล้วนะครับพี่ใหญ่นะฮะมันมากันอีกแล้วนะครับผมซึ่งก็โอเค ไหนลองดิไหนลองดิเฮ้ย มันยังไง เฮ้ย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 ยิงไปเฮ้ยเฮ้ยเอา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  รู้แล้ว รู้แล้ว ผมรู้แล้วว่าไอเหยมันสองมันคือมันเป็นไอรถลานะครับมันสองอันเนี้ยนะครับมันมีให้เรากันทำไมเนาะรู้แล้วโอเคนะครับโอเคกูเล่นเป็นสักทีไอเจ็ดเคเอ้ยโอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็ ตอนนี้ก็ขอเอา มันเป็นตัวทานตะวันกันไปก่อน มาดิมามามาเฮ้ยเฮ้ยตายหมดเลยลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ my goodness โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอโทษนะครับคุณ Lightning Lead นะที่ผมนะครับได้ทำการด่าคุณในอดีตนะครับว่าตัวมึงเนี่ยมันกระโปกจัดนะนะซึ่งก็มันไม่ได้กากนะครับแต่มัน เราแค่ใช้กันไม่เป็นนะนะซึ่งก็ โอเคนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเหมือนเราจะ มันจะตายกันแล้วนะครับแป๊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 บ โอ้ อีกแล้วว่ะเฮียทุกคนมัน วันนี้ก็เป็นอะไรวะโอ้ฝีมือไม่คือตกว่ะ แป๊บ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 ตายไหมเนี่ยเอาไปดิเอาไปเอาโอเคแป๊บแป๊บโอเคต่อยต่อยโอเคโอเคโอเคครับซึ่งก็ผมขอเงินหน่อยเพื่อนโอเคโอเคขอเงินอีกขอเงินอีกเอออย่างนั้นดิอย่างนั้นดิมาครับแก๊งสายฟ้านะแก๊งสายฟ้ามันสายฟ้าเปรี้ยงปร้างนะครับผมดูโอ้โหโอเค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  โอเคด้วยยัดเค ดู โอ้โหทุกคน ไอตัวสายฟ้านะครับถ้าเราใช้ไอตัวเนี้ยนะครับแค่หนึ่งตัวเพียวๆนะครับมันจะไม่เก่งนะครับแต่ว่าถ้าเรานะครับใช้ตัวนี้นะครับแปลว่ามันคือมันหลายตัวนะครับมันจะเป็นคอมโบที่แปลว่ามันสุดยอดมากนะครับนะซึ่งก็ แต่ว่าไอ้เรื่อง damage อะนะครับมันก็เบากันอยู่ดีนะซึ่งก็นี่ดู โอ้ไม่ คลิปแม่ง สัสโอ้โหเหี้ย13วันแล้วนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละนะซึ่งก็สำหรับใครนะครับผมนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันแล้วก็คลิปนี้ครับบ๊ายบายฮะโอ้ my goodness อะไรกันล่ะครับเนี่ย